สวัสดีค่ะมาพบกับพอ
ไป
กับเพียงกับป๊าป๊าค่ะ
ให้ผมนั่งด้วยสิ
วันนี้มาพบกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ โอ๊ยโอ๊ยมาไงวะเนี่ย ไปด้านนี้ดีกว่า โหจริงอันนี้คือด่านสองอะ อ่ะมาด่านสองก่อนเนาะ ไปโอเค พร้อม
ลุย
ลุยกันเลย
Let's go ไป
ระวังตกน้ำนะ
เฮ้ยด้านซ้ายเหมือนมีของบางอย่าง
น้ำมันว่ายได้
นี่นี่เพียงเพียงพอมันช่วยกันก่อน ด้านซ้ายมีของ ใครจะเป็นคนมง พี่มา เฮ้ยมีท่อ เพียงเอาสิพิมพ์มงกุฎมงกุฎ
พอ พอ
พอพอพอเพียงเอา
เขาอยากเอานี้
เอานี่เหรอโอเค มันต้องมีวิธีบิน
อ้าว ฟ้าตายตกน้ำแล้วตาย ระวังตกน้ำโซดานะตายเลย ฟ้าตกน้ำโซดาตายนะ
ได้ยินแล้วครับ เพียงมงกุฎไหม
ไม่เอา ชอบกระรอก
น่า
เพราะพอสอนวิธี
พอไม่ให้ป้าเจียบวะ
เพราะว่าพอสอนวิธีบิน
ป้าอุตส่าห์ดูวิธีโอ๊ย โดนไอ้เด็กปั่น พอ ป้า
เย่ไปได้หญิงก็ดี
ป้าโดนพอปั่นท่อเมื่อกี้ทุกคนท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
โอเคผมไม่เล่นแล้ว
<laughs> งอนละ พอไป ทุกคนระวังพอปั่นท่อพอปั่นท่อเห็นไหมพอปั่น
โอ๊ย
โอ้ย
เหยียบหัวพอตก
โอ้ยตายหมดเลยใครเหยียบ
ป๊าป๊าเหยียบหัวพอตก
ไม่จริงป้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยป้าไม่ได้แล้ว
จริง จริง
ป้าไม่ได้แล้ว
ก็จริงนี่
พอแหละตัวป่วนเลยเนี่ย
อะไรก็ป๊าเหยียบหัวพอตกเองอะ
พอทำป้าตายกี่รอบแล้วพอ
จริงไหม
ใช่ไหมเพียง ตัวป่วน
เย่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 
เวลาตายชอบว่าคนอื่นทำคนอื่นตายไม่เคยขอโทษ จะเล่นไหมไม่เล่นจะได้กดออก อ้าวนั่นเห็นไหม เพียงเห็นไหม
ว่าพอยืนอยู่ตรงเนี้ยใครจะไปรู้ว่าจะเด้งไปถึงตรงไหน
มันเกะกะ ไปเร็ว โอ๊ยใครไปได้ไปเลย
เขาบอก
สาม
ก็ต้องคอยกระโดดอะไม่เห็นเหรอ
จะ
นี่ดีละมาเพียงมาเอามงกุฎ
ไปไหนนะ เออ
ดูนะ ดูปลานะปึ๊บเอ้ย เอ้ยไป โอ้ยเพียงขอโทษ โอ้ no เฮ้ยกำลังฝึกบินน่ะ
พอไม่เดินไปไหนแล้วกัน
เออแล้วแต่
ก็ไฟมีแต่คนว่าพอ
โอเคขอโทษขอโทษ
แล้วบอก
พอตัวแสบจริง
พอ
พอขอโทษ
พอช่วยไปเอาเหรียญหน่อยดีเพราะเราไม่เป็นน่ะ
พอแววเหรียญด้วยไหม อ่าไป ไปไปด้านขวาได้ไหม
เฮ้ย
ถึงไหมเออเก่งเว้ยเฮ้ย เพียงได้ไหมลูก
ได้
เฮ้ย
เท่าที่
เฮ้ย โอ้ no
ระวังด่านนี้มันยาก
โอ้ no อะไรวะเนี่ย
ป๊าป๊าขอพอหน่อย
เออเฮ้ยพอทำได้ไงอ่ะ
ตัวพอแข็งแรง เอ๊ะ
กดล่างกระโดดแล้วกดล่าง
อย่างนี้
เออ
มาดู
โอ้ยตายโอ้ no ทำไมผมอ่อนกันนี้
พออยู่นี่นี่นี่
เอาเพียงดีมาก ดีนะเพียงฉลาด
มันเกินช้า
ใครไปก่อน
พอ
ไปเลย
โอ้ย จะอู้โอ้ย
<laughs> มาตามผม อ่อนมานี่ ดูเสียนเขา
มาตาย
เมื่อกี้ขอสูงด้วยนะ
โอ้ยพอ ผมเองพวกคุณพวกคุณทำกันไม่ได้ต้องผม ต้องผมต้องผมครับ โอ้ยพออะไรผมวะเนี่ย
แต่พ่อก็ช่วยป๊าป๊าไหมก็ไม่รู้สิ
เฮ้ยมีทางลับเก่งมากเพียง
ทางละ
เฮ้ยทางลับ
อย่าทำให้เราตายนะ
เซฟ
ป๊าป๊ารู้ไหม
นั้นพอด้านขวาไปได้เหรอหางูหิว
ป๊าป๊ากระโปรงเขา
พอตาย
บานได้เขาก็เลยจะลอย
เพียงเห็ด
ไม่เอาเห็ด นั่นแหละป๊าป๊ากระโปรงเขาจะลอย
ควรที่พอไหมเมื่อกี้
เอ
ให้ทำไมพอตัวเยอะแล้ว
ออย่างนี้
เฮ้ยอยากได้ โอ้ no
แล้วก็จะบอกให้อีกอัน ได้เหรียญเหรอ
ระวังมันหมุนมันหมุนมันปั่นเร็วด้วยยิ่งยืนหลายคนยิ่งปั่นเร็วเพียงเอามงกุฎไหม
เขาจะเอามงกุฎเพิ่ม
พอตายจนเหลือแค่หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหมันไม่แค่แล้วมันเยอะมันซีเรียส
ไม่แค่เอง
เฮ้ยทางมันโหดทางมันโหดโอ้ยทางมันโหด เก็บเหรียญด้วยเก็บเหรียญ
พอเก็บไม่ได้ พอไปซ่อนอยู่
มันโหดเกินไป
เอา
Help me
อ๋อ พอ เดินเบียด เฮ้ยอย่าเพิ่งตายกันนะ โอ้โนโอ้ยกดเป็นฟองยังไงอะ
ซ้ายขวาพร้อมกัน
โอเค
เขากำลังรอจังหวะไปอยู่นะ
เพียงเพียงอย่ามาไอ้เพียงมาขอโทษ
ไม่เป็นไรครับปีฟอปี
เพียง โอเค โอ้ no โอ้โหมันไม่เอาแล้วมันตายบ่อยมากเลยอ่ะ พอยะเอา คอยสังเกตเนาะถ้าทุกคนตายหมดเนี้ยช่วยยืนนิ่งๆได้ไหมเนี่ย
แต่พอ save แต่พอ save อยู่เอ้ยแต่ป๊าป๊า
กำลัง
save เอาไว้ดีจัง
เฮ้ย
ดีนะที่ save เอาไว้
สังเกตสังกาคนอื่นเลย
ก็แบบว่าหาจากคนเขา
เอามาทุกคนไป เราจะเล่นให้ผ่านด่านนี้
พอจะอยู่ที่เดิมกับที่แบบจะบอกให้พอบังคับต่อได้
เฮ้ยเพียง เพียงมงกุฎมงกุฎ
อ๋อ โทษทีเมื่อกี้เขาตก
เต่ามันเต้นอะไรวะเนี่ย
เต้นธรรมดา เต้นแบบสนุกสนานไม่ได้จะมาทำอะไรอะไร
ตาย
เฮ้ยบาย
เขาควรรับฟังคำสั่งป๊ามากกว่า
ระวังตายนะป๊าป๊าเขาเป็นฟองอยู่
ตาย
กลัวอยู่กลัวอยู่ โอ้ยขึ้นไม่ได้แฮะ
ขอพอตาย
แป๊บนึงเพียงฟ้าขอขึ้น เฮ้ยเอาอย่านะเพียงทุกคน ไอ้ผิดนี่โหดเพาะเพียงอยู่เฉย อ่ะขึ้นใครจะขึ้น เพาะมงไหมมีของอะไรไหม โถกำ จะเก็บยังไงแล้วนั่น โอเคไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไปจัดการ ตรงนี้ยากนะ โอ้โน อย่าหล่นนะทุกคน ไม่นะเพียงยืนเฉยๆเยี่ยม อะไรวะเนี่ย
ตายตายยืนเฉยๆ ตอนนี้เขาตายกลายเป็นฟองอยู่นะ
อ่า
พ่อขอไปก่อน
ไป
อีก
เฮ้ย ไว้พอจะกลับมาทำไมเมื่อกี้
ก็ยังไม่ได้จัดการเต่าอ่ะ
อ่ะไป เฮ้ย
แล้วมันก็ตาย
โอ้ยอย่านะอย่าตายนะทุกคน
เขายืนอยู่นี่ไม่เป็นไร
ทำไมป้าตายบ่อยอย่างวะเนี่ยด่านนี้
อันนี้เขา
เข้าได้ไหมท่อ
ไม่ได้
เป็นท่อออกแน่เลย ไปถึงเส้นชัย ถึงยัง ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเพิ่งขอเห็ดผมหน่อยขอเห็ดผมก่อน
ก็เป็นกระรอกแน่นอน
ไปเพียง เฮ้ยสี่ร้อยเองอะ โอ้ยกว่าจะผ่าน
ก็จะผ่านได้
พอไม่ได้ตัวเพิ่มอีกครั้ง
โอ้ยจะไปเอาเพิ่มทำไมวะมีปมอะไรเนี่ย นกจีดอ่ะ อ่ะ หุยทางลับ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
วันนี้ก็อย่าลืม
subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
ครับสวัสดีครับ
ไปบ้านเห็ดกันเลย